วิธีการผูกบัญชีร้านค้า โดยเริ่มต้นจากแอปพลิเคชัน GrabMerchant ในกรณีที่แอป LINE และแอป GrabMerchant ไม่ได้อยู่ในเครื่องเดียวกัน 1. กดปุ่มเพิ่มเติมที่มุมขวาล่างบนหน้าแรกของแอป และเลือกการติดต่อสื่อสาร 2. เลือกเชื่อมต่อบัญชี 3. กดปุ่มยอมรับและเลือกดำเนินการต่อ หลังจากนั้นรหัส QR Code จะแสดงขึ้น 4. เปิดแอปพลิเคชัน LINE บนโทรศัพท์อีกเครื่อง เลือกปุ่มเพิ่มเพื่อนที่มุมขวาบน และเลือก QR Code 5. เมื่อเปิดกล้องสแกนแล้ว นำโทรศัพท์ไปสแกน QR Code ได้เลย 6. กดปุ่มเข้าสู่ระบบ หลังจากนั้นรหัสยืนยันจะแสดงขึ้นบนโทรศัพท์ที่เปิดแอป GrabMerchant 7. นำรหัสยืนยันไปกรอกบนโทรศัพท์ที่เปิดแอป LINE และกดปุ่มยืนยันตัวตน 8. กดปุ่มอนุญาตบนโทรศัพท์ที่เปิดแอป GrabMerchant 9. กดปุ่มกลับ เพียงเท่านี้ก็ผูกบัญชีสำเร็จ